มาพี่น้องค่ะมื้อนี้สิมารีวิว ไปซื้อกับข้าวมาพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักแน่มื้อนี้คักแน่นี่นะคะ โอ้ซื้อของมา ลูกพลับ ทับทิม ทับทิมนะคะมื้อนี้มีทับทิมลูกพลับมีแตงโม โอ้ยอยู่กันสองคนพี่น้องซื้อกับข้าวปานว่าอยู่กันยี่สิบคน ซื้ออีหลีเหรอบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็มีบะเขือเทศนะคะ tomato watermelon pomegranate แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยจักหน่อยโอ้พี่น้องเอ้ยโควิดหลายปลานะคะปลาพี่น้องนี่ปลานี่ปลานิ่นนะคะ แต่ไม่ได้มาจากบ้านเรานะ เห็นว่ามาจากอินโดนีเซียนะคะ อยู่ในห้างแต่ว่ามันกับปลานิ่นพันธุ์เดียวแต่ว่าสำหรับผู้เว้าเนื้อมันแตกต่างกันบ้านเฮาแซ่บกว่านะคะผู้ตามความคิดของผู้เว้าได้นี่ปลานิ่นนะคะ ซื้อมาเพราะว่ามันสิใกล้คริสต์มาสแล้วพี่น้องก็ไปซื้อมาพูนน่ะสลัดผักผักบาดนี้ขอให้หมู่เจ้าเบิ่งฉันโดนมารีวิวทีหนึ่งนะคะ ผักชี coriander garlic mushroom โอ้ยผักชีกับบนซื้อสองอันหมดดีพี่น้องเอ้ยผู้เว้าซื้อของนี่แม่ beef beef มันถือพี่น้องซื้อแบบว่าเขา half price เนาะลดครึ่งหนึ่งพี่น้องเดียวเขาก็ซื้อมาซื้อบ่หน่อยได้นี่ซื้อตั้งสี่อันหมุนนะคะ ซื้อมาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่า อันนี้ prunes ไว้กิน ซื้อตั้งสี่อันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อซื้อเนื้อสี่ก้อนนะคะ ถูกแห้ง อันนี้หกปอนด์สี่ปอนด์ห้าปอนด์นะคะซื้อทุนชิ้นบักใหญ่เลยพี่น้อง ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรุ่งนี้นะคะ ซื้อเนื้อมา มีกาแฟ มีครีม coffee ผู้เว้ากินกาแฟดำนะคะบ่ใส่นม ง่ายๆ แล้วก็มี banana chili spring onions salad sugar ซื้อดีดีซื้อของอยู่กันสองคน ซื้อคักซื้อแน่ เพราะว่าอย่างตอนนี้โควิดนะคะพี่น้องไปไสมันลำบาก เวลาไปซื้อของทีนึงก็ซื้อมาตุนไว้ทีเดียวโลด เพราะว่าออกไปข้างนอกมันก็บ่แม่น ง่ายๆเด้อพี่น้องลำบากนะคะ เพราะว่าโควิด พู้นปีนี้มีฮอดต้นคริสต์มาสเดี๋ยววิบวับสักหน่อยสิ <laughs> ต้นคริสต์มาสผู้เว้าเห็นบ่ ปกติบ่ซื้อนะคะ แต่ว่าปีนี้ซื้อเพราะว่า อันโควิดนะคะ โควิดมันมาก็เลย เออมีหยังนี่มันดู นิดๆหน่อยๆให้มันดูแบบ ชื่นใจสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ความคิดผู้เว้านะคะ อืม ส้ม orange ช่วงนี้นะสำหรับผู้เว้าคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงคริสต์มาสส้มจะ หวานนะคะส้มจะหวาน แต่ถ้าแตงโมบ่ค่อยหวานแตงโมต้องเป็น อ่าหน้าร้อนนะคะ แต่ผู้เว้าก็ซื้อบ่มากินแตงโมบ่หวานก็ช่างมัน บางทีมันอาจจะหวานก็ได้เพราะทันได้เปิด บ่ยังบ่ทันได้ผ่า ว่ากันไป อู้ ผักกาด อันนี้พี่น้องเห็นบ่คะนี่ ที่เรามาเฮ็ดอั่นต้มใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ ดอกจันแล้วก็ cinnamon นี่ แพงเลยพี่น้องนี่ใส่ขวดจั่งซี้แพงนะทุกอย่างที่มันเป็นแบบว่าของแห้งจั่งซี้แพงนะคะ บอกไว้ก่อนไม่ถูก นะคะไม่ถูกเลย นี่ ซื้อมาเพราะว่าพรุ่งนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เสียงแหบลงแหบลง แหบคักแหบแนวปานเป็ด ซาลัส อยู่สองคนซื้อของปาน อยู่จักสิบคนแม่เนาะ ซื้อดีขนาด เฉพาะอาหารนะคะ ซื้อดีคัก ซื้อดีแน่ แม่เอ้ย ขิงก็ซื้อมา ginger ส่วนขิงสิมาเฮ็ดน้ำขิงนะ จะมาทำน้ำขิงสด ดื่ม นะคะ พูดละพี่น้อง มื้อนี้รีวิวส่ำนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิจอดหม้องใดเนาะ จะจบตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวสิจบตรง ตรงนี้นะคะ ตรงที่เนื้อนี่นะคะ พี่น้องค่ะก็เมื่อเอ่อเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยว วางให้มันดูดีก่อน หมดปีเลยผู้เว้านี่หมดปีจักอิหยังแน่ จบตรงที่อาหารนี่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่นะคะโดนๆจะได้มาอัดคลิปให้เบิ่งเทื่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็จะอัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไว้โควิดหายก่อนผู้เว้าค่อยสิพาสิไปเว็บนู่นเว็บนี่ก็สิพาไปเบิ่งสถานที่ต่างๆนะคะ แค่นี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ